สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot for Energy Healing นะคะ สวัสดีทุกท่านที่ถูกดึงดูดเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่กันให้ไพ่เล่าเรื่องนะ ว่าไพ่อยากจะบอกหรืออยากจะแนะนำอะไรกับพลังงานที่ถูกดึงดูดเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ คลิปอ่านไพ่นะคะ อาจจะตรงทั้งหมดหรือตรงบางส่วนหรืออาจจะไม่ตรงเลยนะคะ เลือกรับแต่พลังงานดีๆหรือเรื่องดีๆไปนะคะ ส่วนเรื่องไหนที่เราอึดอัดเราไม่สบายใจฟังแล้วไม่เข้าใจก็ขอให้ปล่อยผ่านนะคะ อย่าไปเก็บใส่ใจแล้วก็อย่าเอ่อมอบพลังงานลบออกมาให้กับผู้อื่นนะคะ ก็ไม่ต้องรับเอาไปเนาะ รับไปแต่พลังงานที่ดีๆก็พอนะคะ ขออนุญาต ขออนุญาตครูรุครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ Higher Self เทวดาประจำตัวของข้าพเจ้าและผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ไพ่อยากบอกอะไรกับผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ขอให้เฉลยออกผ่านทางหน้าไพ่นะคะ อ่า ไพ่ร่วงลงมาเป็นไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ เป็นพลังงานธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกรนะคะ พลังงานรวย พลังงานของความมั่งคั่งนะ ชาวธาตุดิน ราศีพฤษภกันมังกรมาเต็มเลยนะคะเนี่ย ชาวธาตุไฟก็มีนะคะ เมษสิงห์ธนูนะ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ ชาวธาตุน้ำก็มีนะคะ กรกฎมีนพิจิก ผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ เหมือน เป็นคนที่ทรัพย์กำลังจะเปิดนะ เหมือนมีการวางแผนที่จะเดินทางหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เหมือนมีเป้าหมายอะไรสักอย่างอยู่ในใจและกำลังจะลงมือทำนะ เหมือนช่วงนี้กำลังแพลนที่จะลงมือทำแล้วก็เหมือนกำลังเดินเกมแล้วอะ กำลังเดินเกมเดินกำลังทำแล้วล่ะ มันเลยจุดวางแผนแล้วนะคะ มันกำลังลงมือทำแล้วตอนเนี้ย แล้วเหมือนเป็นภารกิจที่จะเปิดทรัพย์ให้กับคุณนะคะ เหรียญมาเต็มเลย อืม เหมือนซุ่มอะ ซุ่มทำอะไรไม่บอกใครอะ เหมือนซุ่มอยู่ <laughs> อืม เรื่องที่ทำอยู่เหมือน จะนำพาผู้คนไปในทิศทางที่ดีอะค่ะ เหมือนคุณจะเป็น ผู้นำแสงสว่างหรือผู้นำทางจิตวิญญาณนะคะ จะนำพาผู้คนให้ตื่นรู้หรือเปิดโลกนะคะ ค่อนข้างที่จะ เด็ดเดี่ยวและมุ่งมั่นมาก มีเป้าหมายมากๆเลยนะคะ ทำได้เลยนะคะ ทำได้เลย ลงมือทำได้เลย ไพ่ดีมากๆเลยนะคะ อ๋อ เป็นคนมีครูรุครูบาอาจารย์ เป็นคนมีองค์นะคะ เป็นคนที่อยู่กับตัวตนภายในของตัวเอง เป็นคนที่ ทำสมาธินะคะ เชื่อมต่อกับครูครูบาอาจารย์ Death and Rebirth ก็คือ หลังไพ่ก็ดีอะ หลังสำรับดีหมดเลย ไม่ว่าตอนนี้คุณกำลังจะทำอะไรอยู่นะคะ ไม่ต้องลังเลแล้วนะ ถึงจุดที่ มัน สามารถทำได้ละ ถ้าคุณวางแผนอยู่ก็คือลงมือทำได้เลยตอนนี้ มันเป็นเวลาของคุณแล้ว ไม่ว่าคุณกำลังจะทำอะไร ถ้าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อตัวคุณเองและผู้คนอีกมากมาย สามารถลงมือทำได้เลย คุณเป็นคนเด็ดเดี่ยวและมีความตั้งใจมากๆ คุณมีแบบแผน คุณมีเป้าหมาย อ่า บางทีคุณอาจจะซุ่ม ซุ่มทำ เพราะไม่อยากให้ใครรู้ หรืออาจจะเขินอยู่ หรืออายอยู่อะไรก็แล้วแต่นะคะ คิดมองว่าคุณพร้อมแล้ว มันเป็นเวลาของคุณแล้ว สิ่งเก่าๆ สิ่งเดิมๆ ที่อยู่ภายในตัวคุณที่มันไม่ดีมันได้ตายจากไปแล้วนะคะ ตอนนี้คุณเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ คุณเป็นผู้นำที่มีศักยภาพนะคะ แล้วคุณจะได้ค้นพบกับ ความสุขอะ จักรวาลจะส่งมอบ สิ่งต่างๆมาให้คุณ คุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำนะคะ มันมีความสุขอะ มีความสุข ไพ่ดีมากเลยนะคะทุกคน ไม่ต้องคิดเยอะละค่ะ ลุยเลยค่ะทุกคน ลุยได้เลยนะ ไม่ว่ากำลังจะทำอะไรอยู่ ถ้าสิ่งนั้นคุณ เอ่อ นั่งสมาธิหรือคุยกับครูครูบาอาจารย์หรือ Higher Self ของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วอะ คุณได้คำตอบ คุณรู้ของคุณเองอยู่แล้วว่าสิ่งนั้นมันดีหรือไม่ดี คุณรู้คำตอบอยู่แล้ว คุณแค่ต้องการการยืนยัน ตอนนี้ไพ่ยืนยันแล้วว่าถึงเวลาของคุณแล้วค่ะ ลงมือทำได้เลย ขอให้ทุกคนมีความสุข กับสิ่งที่ทำนะคะ แล้วก็ เลือกรับพลังงานดีๆจากไพ่ไปนะ ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ